มาแล้วจ้า เฮ้ย โอ้โห เออ ต้องสร้างไอ้นี่อีกอันนี่น่ะ เตาหลอม
ของอ๋อ
ไม่มีไม้ว่ะ
อ่ะไป โอ้โหยัง
ไปไหนอะไม่
จอบยังกระโดดกัดตูดอีกอ่ะใจเย็นนะนี่อยู่บนเนินเขา
<laughs> ไม่ไม่ แบบว่านกทิ้งใส่เมื่อกี้
โอ้โห ปวดจังวะ อ่ะไป
ปลาหรือกบเอางี้ป่ะ
ถอนสมอโลด ออกเรือได้
ลมมันพัดไปทาง เราก็ต้องหันหัวเรือไปทาง นู้นละกัน
เราต้องพายหนีไปกัน
ไม้ไม้ไม้
โดดลงไปสิระดับนี้
โชว์ โดนงับตูดไปทีแล้วไม่ไหวละ
มันไม่ไปแล้วอะ
ตายให้ได้ ต้องตายให้ได้เลยทีเดียว โอ้โห <laughs> จอร์ดอย่าเพิ่งมา นี่ไม่ทันไม่ทันไม่ได้กิน
<laughs>
ไม่ได้กินนะจ๊ะ อีกทีฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ที่ไหนวะ นี่ แน่ เฮ้ยโอ้มีสาหร่ายมีสาหร่ายด้วยโอ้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 จะตายได้ ไม่ได้เลย
ไม่มีอาหารกิน <laughs> กินเนื้อดิบ
ไม่ได้แล้ว มันกินเนื้อดิบแล้วจังหวะนี้
บ้าเราต้องตก ไม่ใช่ไม่มีอาหาร ไม่มีไม้เผา
ยังกินเนื้อดิบ
ใช่ไม่มีอะ
เอาจริง
ไม่มีไม้เผา
กินเนื้อกินเนื้อดิบกินน้ำเค็ม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ตายกันไปข้าง
มาแล้วมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
เอาว้าว
เออ
เอาว้าว
<chuckles> ได้แล้วจ้าไม้
เฮ้ยรอดแล้วพวกเรา
จัดไป
อุ้ยกองกอง หลังหลัง เฮ้ย
เฮ้ย เกี่ยวไม่โดน
เฮ้ยน้ำมันเชี่ยวมาก นี่จะเกี่ยวอีกกี่ชาติ
อุ้ย
บอก
ทำไมกูไม่เติมน้ำเกินเนี่ย
บอกชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำป้ายนะ ทำป้าย
ไปอย่าง
ชื่อเรือเราสุดเท่
เออ จบสิ มีไพพลาสติกเอามาใส่กล่องเลย
โอ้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 
เดี๋ยวก็กล่องนี้แล้วกันนะคุณพลอย
เจ้าเลย
โอเค
เจ้าเลย เป๊ะเป๊ะ
เฮ้ย โอ้โห มันดิ่งลงไปอย่างกับไอ้นี่ ไททานิก
หลอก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 ให้เราตามไป
<chuckles>
เราทำเตาไหม
มันเหล็กพอยัง ยังไม่ได้ดูเลยอะ
พอละ สองอันในอันนี้พอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย สร้างเลย เฮ้ยทำไมเสียง
นี้
อยู่ดีๆเสียงกระดูกอาฆาตขึ้น เราจะต้องสร้างบ้านชั้นสอง
เราต้อง
ชั้นสองต้องมา ไม้ต้องพอใช้ เข้าใจนะคะ เข้าใจกันทุก ทุกคนนะคะ
เราจะต้องเข้าสู่ยุคเหล็กกันอย่างสมัครเมน
เฮ้ย หิวน้ำ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เอาว่ะ หิวน้ำจัดเลยอะ กินน้ำหน่อย เอา เอา ถอดเลย ถอดเลย ถอดได้ไหมนะ หรือว่ามันต้องทุบทิ้งนะ
รีมูฟได้
ถอนได้เลยฮะ
เออ โอเค ใครหิวก็มีพวกผลไม้อยู่ในกล่อง
เนี่ยผมมีปลาย่างอยู่แต่ไม่มีไม้
ไม้ก็อยู่ในกล่อง
เฮ้ย double double barrel รู้จักป่ะ
ทรายหมดแล้วเหรอ
ซ้ายไหน
<laughs> ผมเห็นในนี้สี่เนี่ยที่ผมเปิดอยู่
ทรายอะโอเค
ซ้ายไหน
ทรายเฉยๆอะ
ท้องร่องโคกคากเลย
ไปแล้ว
กระจกใกล้แล้วนะฮะ
เขาตกมาแล้ว
โอเค
นี่ปลาในเตาก็ได้คุณเป็นปลาในเตา
ได้อีก
ได้แล้วจ้ะ
เออ ได้อีกอันแล้ว พลาสติก พลาสติก ใครมีพลาสติกอีกสามอัน ขออีกสามอัน อ๋อ ได้พอดี เอ้ย อืม
ตกปลาโคตรเท่ตกปลาในเรือ
ตกปลาตรงไม้เขาบอกงี้ เฮ้ย ร่วง
<laughs>
ลาก่อน
โอ้ ไปอีกฝั่งด้วย
ลาก่อนลาก่อน
เฮ้ยช่วยด้วย ขึ้นมาแล้ว
เอ้ามากัดโดนโอ้โหจอร์จนั่ง
เอา กัดโดนผมด้วย
เอาเราหมดแล้วนะ
โคตรดุเลย triple shot เลย
เออ
เกาะ
เกาะมันจะ respawn ไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆ
อ่าโอเค
เป็นถ้าจัดจะออกแล้วก็วนกลับมาเกาะเดิมที่เพิ่งฟาร์มไปเมื่อกี้
ไอ้ตรงกลางนี่
เป็นบ่อยอยู่
ไอ้ตรงกลางนั้น bug หรือ bug เหมือนเดิมใช่ไหมนะปึ๊บไหน bug ยัง
อืม แบบว่าเป็นของที่แบบพอดีของพอดีแล้วพอดีอ่ะ
อ่าไอ้ตรงนี้ bug ไม่เลิกจริงๆนะ
ไหนวะ ได้แล้วจ้า หมดตูดเลยที่ทำมา อุ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ โอ้ โอ้ มันไม่ มันต้องใช้พื้นที่อ่ะ
เอ๊ะจำได้ว่า
มันต้องใช้พื้นที่อ่ะ
จำได้ว่าจอร์จกระโดดเป็นแมวน้ำเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วาง
เดี๋ยวนะเอ่อตรง
อ๋อผมไม่มีไม้
ตรงนี้แล้วกัน
อ่ะเบาอีนี่ก็โหดแล้วกัน
อืม
ตรงนี้
ปล่อยจ้า ปล่อยแล้ว ลงได้
มาช่วยกันแทงจอร์จกันถ้าทางจะเก็บใต้น้ำไม่สงบหนาวแล้ว
เอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม
<laughs> นี่ไงเหยื่อล่ออยู่นี่
อ๋อพอมันกัดก็แทงไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่นั่นลงไปบู๊กับจอร์จเลยเหรอโหดจัดเลย
มีธนูไม่ต้องอะไรมาก มันทำไมมันมีตัวเดียวเลยอีกตัวนึงไปไหน
อ่ะ เอางั้นอยู่กับจอร์จไปนะเก็บของกัน
เออ โอเค โอเค ถ้ามัน
หมาบอกเดี๋ยวกำลังก้มหน้าก้มตาเลยขมักเขม้นอ่ะ
มา มา มันจะตายแล้วน่ะ เลือดมันร่วงขนาดนี้
โอ้โอ้ทันอะไร
โอ้ยออก
เอามัน มันแค่หนี มันแค่หนี มันจะตายแล้วน่ะ แม่งตายที ไปไหนแล้วอ่ะ
ดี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  เอาเนื้อมายัง
ตายเลยจ้า
เอาตาย
<chuckles>
กัด
สบายแล้วทะเลเป็นของเราแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
ร่ำรวยร่ำรวยเศรษฐีทรัพยากรมาแล้ว
<chuckles> ย่างเลยแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนขวดประดาน้ำก่อนแววทำได้อย่างนะอ่าเรียนได้แล้วสี่
มันทำได้ตั้งนานแล้วนี่ มันไม่ต้องเรียนปลดแล้ว
ไม่เพิ่งปลดนะตะกี้เพิ่งเพิ่งมี learning ขึ้นมา
หมายถึงเหรอ
ใช่ไม่ใช่ขวดไอ้นี่นะไม่ใช่ขวดเก็บน้ำขึ้นมาสาหร่ายเอาขวดน้ำไปครบยัง
ใช่
ทำให้ครบทุกคนแล้วอยู่ในกล่องกับข้าวจ้ะ
ทาสีให้ด้วยสุดยอด
โอ้โห สร้างปุ๊บกัดปั๊บเร็วจริง
เหยื่อมันเก่าแล้วเหรอทำไมจอร์จไม่มากัดเลยอ่ะ
เอาไม้มาใส่ยัง
ไม่อร่อย <chuckles>
โอ้ย
<chuckles>
ใส่
ไม่เท่าเนื้อคน
ไอ้นี่ละเปื่อยกัดแล้ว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 นึกว่าจะไม่กัดโอ้
ผมไปตัดไม้ก่อนดีกว่า
โอเค
ตัดเลยจ้า
เป๊ะเข้าให้เป๊ะเข้าให้ <laughs> รู้แล้วสีมีประโยชน์อะไรมีมีประโยชน์อะไรเรา
หนึ่งถุง
เราเราไว้ทาได้ไงสมมติว่า กล่องหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ทาสีอย่างสีเขียวก็เป็นพืชพันธุ์อ่า
อ่าฮะ สองนี่นะ น้ำไม้ว่าเปลืองแล้วตะปูเปลืองกว่าอีก
<chuckles>
นานมากอ่ะถ้าไม่ได้ปล่อยมันกัดแบบจริงจังก็น่าอยู่นานจัดอยากได้เรือแบบพื้นด้านล่างช่วงตรงกลางนี่แบบโบแล้วก็เอาตาข่ายดักสิ่งของใส่ไว้ข้างในได้ไหม
แล้วจะเราจะ
อะไรนะ
manage design เลย เดี๋ยวจัดให้ตัวกลางโบโบ
ใช่แล้วก็เอาไว้เล่นกับจอร์จโยนเหยื่อลงไปพอจอร์จมาก็แทงจอร์จมาก็แทงจะได้ไม่ต้องมาขอบเรือ
ทำไมทอนถึกจัง
เราฆ่ามันเกือบครบครบตระกูลแล้วอ่ะ มันน่าจะแค้นแล้วล่ะ ม้าเราสองตัว
พาพาเพื่อนมาแล้วเนี่ย
เตาว่างแล้วนะฮะ
โอเค เดี๋ยวไปเผาเผาก่อน โอ้โห ไอตัวเนี้ยโคตรกินพื้นที่เลยอ่ะ
หอกพัง <chuckles>
เหล็กมีไหมนะ <chuckles>
ใช้ใช้ไปใช้ไม้ไปก่อน <chuckles>
แผลเต็มตัว บาดแผล
ไม่ตายสักที
บาดแผลนักรบ
อือ ก่อนที่
เฮ้ยกินนานอยู่นะเนี่ยให้จอร์จมันกินกินเหลือเหยื่อล่อแล้วก็ไปตกปลาไอ้ไปขุดให้เรียบร้อย
ลมพา <chuckles> จัดไป
ถ้าเราถ้าเราไม่ไปแทงมันอ่ะมันก็จะกินอย่างเงี้ยแหละโอ้นานอยู่ เนี่ยกำลังดูมันกินเพลินเลย อร่อยไหมลูก ถ้าคนลงไปปุ๊บ อ๋อมันก็กินอยู่คือมันกินถ้ามันงับเหยื่อแล้วมันก็กินยาวเลย
อ๋อ เคๆ
ใช่
ๆ จะได้ จะได้เกาะต่อ
เนี่ย โอเค เหยื่อหมดแล้ว ลาก่อนทุกคน
<chuckles>
เอ๊ะ มาแล้วสินะ
มาละเดี๋ยวทำเลย
ฆ่าฆ่าเลยก็ได้นะ มันดูจะตายนะ
ทำเหยื่อล่อใหม่
โอเค
เออดูดิดูดิ
ผมออก
เอาไปแทงจอร์จโอ้ จอร์จไปไหนแล้ว
ตายเลย <chuckles>
โอ้แทงจอร์จลอยเลยอะ
เนี่ย
ทำไมพิพิสุทธิ์โหดร้ายอย่างงี้จอร์จเล่นกับจอร์จอยู่เนี่ย
<chuckles>
เอ๊ดูลอย
เก็บศพด้วยค่ะ
ดูเขาลอยกลายเป็นขี้
<chuckles>
น่าสงสารจอร์จนะครับ เราใช้คำว่า Crimson Ark คำว่า Ark นี่ไม่ใช่แพธรรมดานะต้องเป็นแพที่ใหญ่ระดับ เรียกได้ว่า สิบคูณสิบนี่เอาไม่อยู่ต้องร้อยคูณร้อยละ
ไม่เท่าก็ไม่เท่า
จอร์จมาบอกได้เด้อ กำลังว่ายน้ำเพลิดเพลิน
จอร์จมา
มาเร็วจัง
อ้าวบอกไม่บอก
พูดปุ๊บมาปั๊บเลยเหรอ มาเหรอ
อยาก
<chuckles>
<chuckles>
หลอกอะไรไม่เท่าหลอกกันเอง
<chuckles> เก๋เปล่าล่ะ
ข้างล่างนี่มืดตึ๊บเลยอ่ะถ้าไม่มีเกาะนี่คือข้างล่างไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เคยมีใครดำไปถึงนะ
โอ้โหเลยนะ
เรา หายใจกันไม่ออกเอาเสียก่อนน่ะสิ
ไม่มีปลาโลมามา planking ให้ดูเลยฮะ
<chuckles> จอร์จมาเลยนะว่ายตามอยู่ <laughs>
จริงเหรอโอ้ยโอ้ย
อ้าวมา
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดถึงจอยจอยก็มาอ๋ออู้อู้
แล้วมาแล้ว
อู้ตกตกใจหมดทำ shelf ทำ
ไป
shelf เราให้กล่องมันยัดได้ชั้นสองชั้นดีไหมประหยัดดี ออเดอร์เยอะออเดอร์เยอะ
อุ๊ย ๆๆ ออร์เดอร์เยอะจริง อุ๊ย หิวน้ำ หิวน้ำ อื้อฮือ ปรึ๊บสักหน่อย
ข้างหน้ามีเกาะ เกาะใหญ่ซะด้วย อ้าวเฮ้ยโอ้โหล้นจัดเดี๋ยวไปใส่หีบกัน
ไอ้หลามมาแล้ว ไอ้หลามมาแล้ว มันจะกัดแล้ว มันเล็งอยู่ นั่นไงล่ะ เออ ก็เล็งอยู่เหมือนกัน เสากระโด ไอ้ ตัวเสาที่บอกว่าลมพัดนี่ควรเอาไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่างดี?
มีค่าเท่ากันนะ เอาตามความสวยเลย
ตามความสวย ก็ต้องไว้ข้างล่าง เพราะว่าจะได้เห็นสะดวก วางเตียง เตียงไว้ข้างบน กระถางต้นไม้ไว้ข้างบน
มันต่ำไปเนาะเราสามารถทำเสาเป็นสองชั้นให้หลังคามันโป่งกว่านี้ได้ไหมอะ
ใช่จ้ะ
ฮะ
ทำทำหนึ่งชั้นครึ่งก็ได้นะ
ใช่จ้ะ
เนาะ
เออเออใช่ชั้นชั้นครึ่งอะทำได้เพราะมันมีเสา มันมีเสาน้อยอยู่
ไอไออย่างเงี้ยมันมันดูอึดอัดเอาขอโปร่งๆหน่อยจ้ะ
เรื่องนะเราอะ เรื่องชื่อ
เอ้า Crimson Ark เนี่ยมันจะต้องดูอลังการงานสร้างสิ แคบๆอย่างนี้ไม่ได้
คุณรู้ไหมว่าไม้อะมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆนะเอามาเพิ่มเลยถ้างั้นก็
มีเยอะแยะนี่ไงมาเก็บสิ
จ้ะ
วางโครงให้มันให้มันเขาเรียกว่าวางรากฐานให้มันโอเคอะ รับรองว่าพอเรามีไม้พอนี่
อะ
มันจะสร้างได้ง่ายยาก
ถ้างั้นก็มาตอให้หมดเลยพื้นอะตอให้หมด อืม
นี่กัปตันเรือนี่ใช้กัปตันเปาะเตาะพื้นเหรอ
ตอให้หมดจ้ะ
ไม่ว่างอะสิ
<chuckles> ทำไมไม่ว่าง
ตกปลาอยู่
ไปตกสิปลากับข้าวก็มี
ตกปลาที่ไหนอะตกของอะ
ทำไมเราไม่บอกก่อนที่มันจะเสร็จล่ะฮือ
อ้าวพอเราเห็นเขาเรียกว่าเห็น detail แล้วเราก็ต้องมีการแก้งานดิจ้ะ
ให้ตายเถอะนี่เราเป็น marketing เหรอ
อีฉันคาดหวังกับตัวเธอไว้มากนะคะ
ผมนี่ขนลุกเลย
จอร์จมาแยว จอร์จมาแยว แทงจอร์จหน่อยเร็ว
แทงเลงเลยไม่ว่าง
เอาทำไมแล้ว ว้าวโบ
พังเลย เราชนเกาะ
ก็ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่กา
พันฟันทีไรนี่ งับเรือเล่นตลอด
แต่แต่ถ้าสมอไว้ก็ก็ดีนะ
ใช่ทอดสมอดีกว่า
ทอดไว้ก่อน
ทอดขนาดไหนฮะสุกไหมครับ
ออกประมาณมีเดียมแร เฮ้ยอะไรของพวกคุณครับเนี่ย
ไปแล้วสมอลงไปแล้ว เดี๋ยวเอาของเล่นให้จอร์จไปงับก่อน
ธนูจะพังแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พระเจ้า
อืม
พระเจ้า
เจอพระเจ้าแล้วเหรอ
อืม ยังไม่ได้เก็บเตียงเลยอะแล้วหั่นแล้วมันหายไปไหนอะ
<laughs> อาจจะพังเลย
<laughs>
พังเลยเหรอ
ใช่
โอ้ my god เตียงจ๋า <chuckles> สร้างเลย ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน
เตียงจ๋ามีค่าทำไมอ่ะ
อืม เฉยเลย
สามเหลี่ยมดีกว่า